นะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ สุนาตุเมพันเตสังโฆ อิทังสังคัสสะกทินาทุสังอุปันนัง ยาทิสังคัสสะปตะกันลัง สังโฆอิมังกทินาทุสัง อายัสสมะโตนันทิยัสสะทะไทยาม กาทินังอัฏฐริตุง เอสายัตติ สุนาตุเมพันเตสังโฆ อิทังสังคัสสะกตินาทุสังอุปันนัง สังโฆอิมังกตินาทุสัง อายัสสมะโตนันทิยัสสะเทติ กาทินังอัฏฐริตุง ยัสสายัสสมะโตขมติ อิมัสสากตินาทุสัสสะ อายัสสมะโตนันทิยัสสะทานัง กาทินังอัฏฐริตุงโสตุนาสสะ ยัสสะนาคมติโสภาสยาม ทินังอิทังสังเค นะ กาทินาทุสัง อายัสสมะโตนันทิยัสสะทานัง กาทินังอัฏฐริตุง ขามติสังคัสสะ ตัสมาตุนหิ เอวเมตังทารยามิ มาพาหลวงพ่อไปหน่อย นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อิมายะสังฆาติยากตินังอัตระ
อัทรา
อัตรามิ ทุติยัมปิอิมายะสังฆาติยากตินังอัตรามิตติยัมปิอัตตังอัตยัมปิ สังฆาติยาอิมายะสังฆาติยากตินังอัตรามิ อัตตังอาวุโสสังฆัสสะกตินังธัมมิโก กตินัฏฐาโลอนุโมทามา ทุติยัมปิอัตตังอาวุโสสังฆัสสะกตินังธัมมิโก กตินัฏฐาโลอนุโมทามา อนุโมทตาตติยัมปิอิมาจยัมปิอัตตังอาวุโสสังฆัสสะกตินังธัมมิโก กตินัฏฐาโลอนุโมทา อนุโมทา
อันเตสังคัสสะ กะทินังธัมมิโก กะทินัตถาโรอนุโมทามา ทุติยัมปิ อัฏฐตังพันเตสังคัสสะ กะทินังธัมมิโก กะทินัตถาโรอนุโมทามา ตติยัมปิ อัฏฐตังพันเตสังคัสสะ กะทินังธัมมิโก กะทินัตถาโรอนุโมทามา
เอาละเอาละ เอาเอาเนี่ยมันนี่นะ เอาเนี่ย เอาท่านทั้งหลายเนี่ย อ่าอยู่จำพรรษาตลอดไตรมาสสามเดือนแล้ว ได้รับอนุโมทนากฐินวันนี้ อ่าอันนี้เนี่ยจำพรรษาอันนี้อันนี้สงห้า สี่เดือน ไปจนถึงกลางเดือนสองกลางเดือนสิบสอง นะ
กลางกลางเดือนสี่ครับกลางเดือนสี่
อานิสงส์อ่า นะ ไม่ใช่อานิสงส์พรรษาไปถึงกลางเดือนสิบสอง ท่านอนุโมทนากฐินเสร็จเรียบร้อยแล้ว อานิสงส์พรรษายืดไปอีกสี่เดือนไปถึงกลางเดือนสี่ เพราะฉะนั้น ท่านต้องรู้เข้าใจว่าไอ้นี่ เป็นนักธรรมเอกทุกองค์นะแล้วก็ อย่างน้อยที่สุดก็ พูดเรื่องนี้มาหลายปีทุกองค์รู้เรื่องเพราะฉะนั้นไม่ต้องอธิบายนะเข้าใจนะ ขอให้ท่านตั้งตั้งอกตั้งใจไว้นั่นนะ อานิสงส์ห้าประการจำไว้เลยเนี่ยไม่ต้องอธิบายก็ต้องเข้าใจกันนะ เอาละ แล้วก็ปิดประชุมเลยนะ เอาเอาเอาไหว้พระกันเอาเอา ไหว้พระกันก่อน ไหว้พระกันก่อนเนี่ย
ไม่เราไหว้ครับเราไหว้แต่ว่ากฐิน สัมพุทโธ ภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนามัสสา มิ